Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไม่ใช่ home vlog แหละก็คือเป็น อี พี ต่อจาก อี พี ที่แล้ววันนี้เราจะได้ไปเรียกว่า staycation นะคะใช้เวลาไม่นานแต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดล็อกดาวน์แล้วก็จะรถติด ซึ่งวันนี้เราจะพาแมวไปด้วย แล้วก็อยู่ค่อนข้างนาน เพราะว่าแก้วเคยพาแมวออกนอกสถานที่แล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าไปแค่คืนเดียวนะคะ แต่วันนี้เราไปสามคืน อย่างกะยายบ้านนะคะ กระเป๋าแตงโมเนี่ยก็คือจะเป็นของแมว แล้วก็เอาที่ลับเล็บไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอันนี้อีกตัวรถเข็นนั่นคือสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ก็คือลงมาแล้ว อ๋องงงงงงโอ้โหโอ้โหล็อกเล็กล็อกเล็กโอ้โหกลัวกลัว ปัง เข้ากล่องลูกนี่เข้ากล่องนี่ นี่ อ๋อ ถึงห้องพักแล้วเดี๋ยวจะ room tour ให้ดูนิดหนึ่ง อันนี้คือถ้ามองจากประตูนะ ก็จะมีโซนแบบเขาเรียกว่าทำอาหารแบบเหมือนจะทำอาหารจริงจังได้อยู่นะ เพราะว่าเขามีแบบ อุปกรณ์ให้ประมาณนี้เหมือนประมาณคอนโดทุกคนตรงนี้นี่เองนะคะ ก็อาจจะแบบทำอะไรง่ายๆได้ตรงนี้ซึ่งโอเคมาก ก็มีโซนกาแฟต่างๆให้ แล้วก็มีตู้เย็นที่ไม่มีอะไร ก็มองจากมุมนี้นะคะ เราเอาห้องน้ำแมวมา เราเตรียมต้องเตรียมมาเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซนแบบ living ให้นิดนึง ก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็มาในส่วนของห้องนอนเนาะ ก็จะเป็นห้องแยก ก็จะเป็นห้องนอนประมาณนี้นะคะ ก็มีกระจกให้นะคะ เดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวค่อยนะ เพราะว่าหอเข้าไปแล้วประเดิมประเดิม แกเอามาเองนะคะ แล้วก็กระเป๋า ก็เอางานมาทำด้วยอะไรด้วย ถ่ายคลิปนั่นแหละ แต่ว่าเป็นคลิปช่องหลักนะคะ อะไรพฤติกรรมนี่ ใครจะเข้าไปในห้องนอนคนแรก ห้องน้ำค่ะ ทุกคนก็ให้ดูหน่อยเนาะ อุ้ยพื้นสวยนะ นี่ มีอ่างให้นิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ที่เก็บของที่ซักผ้า น่ารักดี แกว่าโอเคเลย ตอนนี้นะคะ ประมาณนี้ไว้เจอกันอัปเดตนะคะ อัปเดตเท่านี้ก่อน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่พกมาด้วย สีผมใหม่แล้วแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม มืดมากเลยอ่ะแล้วแบบแก้วจะถ่าย คือแสงไม่มีเลยทุกคนคือมืดมากถ่ายคลิปพรุ่งนี้หรือเปล่าถ้าแต่งหน้ารอแล้วคือรอแสงเท่านั้นคือแสงมาปุ๊บ คลิปก็จะจบทันทีนะคะในการเปลี่ยนสีผมใหม่ ของแก้ววันนี้ไปดูได้เลยว่าใช้สีอะไรของอะไรในช่องหลักนะคะคิดว่าช่องหลักน่าจะลงก่อนอืมถ้าวันนี้ไม่ได้ถ่ายพรุ่งนี้อาจจะได้ถ่าย อยากเสร็จเลยคืนนี้จะได้ตัดคลิปนะคะกี่น้องกระตังเข้าห้องน้ำไปแล้ว ล็อกแรกกว่า ทุกคนคาดว่าตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะคะรอมาชั่วโมงหนึ่งก็ ยังไม่สว่างให้เลยคิดว่าน่าจะได้มาถ่ายพรุ่งนี้สำหรับคลิปสีผมของแก้วว่าอันเนี้ยไม่มีแดดไม่มีแสงไม่มีอะไรแล้วก็แสงในห้องเนี้ยค่อนข้างจะเหลืองนะคะก็แผนล่มประมาณหนึ่งแต่ก็ถือว่าอ่ะเดี๋ยวพักเร็วกว่าปกตินิดนึงแล้วกันแล้วก็ไปแต่งรูปเมื่อกี้ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรีวิวกระเป๋าด้วยนะคะกระเป๋าใบนี้คิดว่าพรุ่งนี้ น่าจะค่อยเปิดเป็นแบบ เปิดกระเป๋าอะได้พกกระเป๋าในรอบแบบหลายเดือนก็เลยอยากจะทำคลิปเปิดกระเป๋านะคะ
นี่นะครับ โอ้โห เด็กๆสำรวจไหนบอกไม่ทำงานแล้วไงจ๊ะ
<laughs> มันมีแบบว่าจะถ่ายรีวิวคอนแทคเลนส์ใส ถ่ายแค่ตาอย่างนี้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 ก็เลยรู้สึกว่าต้องรีวิวสักหน่อย
หืม ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรคะ โอ้ย
เดี๋ยวตอนนี้แก้วก็ไปเอาข้าวที่สั่งนะคะก็คืออยากกินร้านการะเกดเป็นมาม่าไข่กุ้งเออแล้วก็ฮอกินเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวจะลงไปซื้อของเผื่อพรุ่งนี้เช้านิดหน่อยนะคะเพราะว่าเขามีครัวมีอะไรจะทำได้ไหมเออทำอาหารอะไรเงี้ยทอดไข่ <laughs> ฝนตก
อืม
มันตกจริงแบบเนี้ย
ไม่ตก
เขาให้ล่มมาตอนนี้เราออกไปซื้อของกันนะคะเพราะเพราะพอดีว่าแถวเนี้ยเป็นสุขุมวิทยี่สิบสี่ก็คืออย่างที่บอกว่าพอเดินออกมาข้างนอกก็จะของเยอะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเดินในกรุงเทพเดินในประเทศไทยเมื่อกี้นี้จะเป็นลม <laughs> แล้วแก้วใส่หน้ากากแบบสองชั้นอะไรอย่างงี้นี่จะคือของที่ซื้อมาเล็กๆน้อยๆนี่นะคะสิ่งที่เราซื้อมาก็คือขนมปังไข่นะคะไส้กรอกแล้วก็มีขนมด้วยเอาขนมมาคือ นี่ขนมเพียบเลยคนเลือกคือ คุณฮอนะคะแล้วก็มีเบคอน เบคอนสี่วัน
อืม
นี่แล้วก็มีน้ำเปล่าอะไรเดี๋ยวจะทอดไข่โชว์ เพราะพรุ่งนี้กินไข่ดาวฝีมือเรา
อืม ลองดูกัน
เขาถามว่าแล้วใครเก็บ
ผมเนี่ยแหละครับ
<laughs> ส่วนของตรงนี้คือสิ่งที่อยากกินนี่ มาม่าไข่กุ้งจากร้านการะเกดคงเห็นแล้ว หนีไม่พ้น เป็นแซนด์วิชที่แบบเออวัยเด็กเราอยากกินแต่ว่าเนื้อแน่นๆเต็มๆส่วนฮอเนี่ยกิน เบเกอร์ เบเกอร์เย่มาแล้วนะคะ กินกัน
ลองชิมดูสิอืม
อุ้ยของเรา อือหือ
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 แล้วก็กุ้ง โอ้โหกัดแล้วเป็นงี้ครับ
ถูโอ้โห จังหวะมันได้โอ้โหแม่โอ้โหแม่โอ้โหแม่ โอ้โหแม่โอ้โหแม่ เอ้ย ไอ้ปุกเป็นไรวะ โอ้โห โอ้โหแม่โอ้โหแม่ โอ้โหแม่ซีนี้ต้องให้ผมโอ้โห โอ้โหล้มถึงล้มถึงล้มถึง เคยคิดจะทำเมนูนี้เหมือนกัน ก็เลยซื้อไข่กุ้งมาไว้ที่บ้าน หัวเราะทำไมอ่ะ
อืม
ซื้อมาแล้วตอนแรกสามวันแรกแช่ไว้ตู้ชั้นล่างยังไม่ได้ทำสักทีแช่ไว้ช่องฟิต เป็นเดือน
แล้วก็ลืม ยาวเลย
แล้วก็คือไข่กุ้งที่ซื้อมา แข็ง แข็งแบบ กินไม่ได้รู้สึกว่าอร่อย
มาม่าเร็วไว
ไม่รู้อะเส้นแบบ อืมเขามีเอกลักษณ์แหละ อืม กุ้ง อือหือ อันนี้คือซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ จะมีลุงคนหนึ่งขายอยู่ จัน จัน
อืม อืม
ก็ชอบเพลงนี้ที่สุด ห้องน้ำโรงแรมก็ถือว่าโอเคถ้าถ้าที่ที่พาแมวมาได้แล้วราคาแบบไม่สูงมากเลยอาบน้ำเสร็จแล้วทุกคนคือจะบอกว่าฟินแบบ มากๆ
โอ้โห แมวแบบ อื้อหือ ติดเลย ติดประตูเลย โอ้โห พอหันมาที่เตียง โอ้โห พอหันมาที่เตียง เธอมานอนแทนที่ฉันเหรอ
แล้วนะคะวันนี้พกตัวนี้มาด้วยอันนี้คืออิปซ่า นะแล้วก็เอาไปติดแบบสติกเกอร์มา คือคาวิวเป็นเอ่อ lip slip pack ฉ่ำมากเดี๋ยวให้ดู แต่ว่าถ้าเป็นกระปุกอาจจะแพงหน่อยอันนี้เหมือนเป็นตัว test อะ ดีมากทาแบบฉ่ำๆ
โอ้โห เอาของมาให้ก็เล่นถูกใจ โอ้โห เล่นด้วย โอ้ขอมั่งขอมั่ง อ๋อตีกันเกตตีกันเกต หนีหนีหนี ผู้หญิงหนีแล้ว
อืมสภาพหัวมานี่ค่ะทุกคน โอ้แม่มามาอ้อนยืนตรงโอ้โหยืนตรงยืนตรงโอ้ยมาอ้อน โอ้โหยืนตรงยืนตรง ว่าที่บ้านครัวไม่สวยแบบนี้ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นที่บ้านก็คือครัวงูปลาป่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ ก็แค่หมุนเลย
นอนร้านนี้ใส่ดีใส่สบาย
อืม
สบายแล้วมันลื่นๆ
เย็นสบาย
อ่า
นี่ไปตรงนี้ครับ
อืมอ่ะ
หน้าตาดีมาก มาแล้วค่ะ อันนี้ของแก
ไม่
ไม่ไงมันต้องเกรียมๆหน่อยเพราะว่า
<laughs> อ่ะดูดูดูปิดใหญ่เลย
มัน มันจะมีได้มีความเค็มนิดนึง
ไม่ได้
หืม
พี่
พนักงานมาส่งของหรือเปล่าคะเนี่ย
ทานให้อร่อยนะครับ
กิ๊ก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 หวานน้อยห้าสิบเออ แต่ว่าราคาก็คือแก้วละร้อยห้าสิบจ้า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูแลและจัดการนะคะ แมวอ้อนมนุษย์หนึ่งอัตรา โอ้โห รักจัด รักจัด โอ้โห โอ้โห ส่องกระจกไปหนึ่งที โอ้โห อ่า กลัวแม่จะน้อยใจ กลัวแม่จะน้อยใจ อ่ะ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  กลัวแม่จะน้อยใจ เช้านี้ โอ้โห กลัวแม่จะน้อยใจ เออ โอ้โห ไอ้ตุ้มตุ้ย ไอ้ตุ้มตุ้ย จะทำอย่างนี้ประจำนะคะ แบบน่าจะเป็นช่วงเวลา อ่า ทางนี้ โอ้ ผัดเบน ผัดเบน เออ มีสองคน เออ เออ เอาสิ เอากับมันสิ
คนอาบน้ำเสร็จแล้วตาหน่อย วันนี้คือความดีงามคือเราอะทำทุกอย่างเสร็จเร็วไม่งั้นเราจะเจอกับสิ่งนี้ ฝนฟ้าคะนองค่ะที่ออกไปซื้อของก็คือออกเร็ว เดินกลับปุ๊บฝนแบบทะลักทะลวงลงมาเลยแล้ววันนี้ตัดคลิปยาวๆเพราะว่าจะต้องโพสต์คลิปก่อนพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะคะคืนนี้ก็เลยต้องตัดให้เสร็จ ทันกำหนดที่วางแผนแผนจริงๆคือต้องเสร็จเมื่อคืนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าฝนแบบ แล้วก็แบบไฟเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายไม่เสร็จนะคะก็เลยต้องวันนี้ อืม
นะ
ขออีกรอบเมื่อกี้พูดว่าอะไร
อยู่บ้านก็ล้างจานตอนนี้ก็ล้างจาน
ร้านยำปังปูรีเย่
อือหือกลิ่นหอมมาก นี่ โอ้โห ยำแซลมอน อุ้ย ก็เป็นตอนๆอยู่ กุ้งสองใจค่ะ อือหือ อือหือ สั่งเผ็ดกลาง เผ็ด
อยู่นี่นะ
เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่เก้าเดือนเก้าทุกคน ถ้าใครที่ ชอบช้อปปิ้งเนี่ย สายช็อป บอกเลยว่าไปตามเพจนะคะ ก็คือช่วงวันอะไรเงี้ย ก็จะลงแบบ ลงลิงก์สิ่งแบบสิ่งที่จะซื้อหรือไม่ก็เป็นของที่แบบรีวิวการใต้โพสต์นั้น ลงมาสามเดือนแล้ว ตั้งแต่ หกจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด แปดจุดแปด นี่ เก้าจุดเก้า ก็คือจะสี่เดือนแล้ว คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับนักช็อป อืม กินเสร็จแล้วก็จะรีบไปลงรูปเพราะว่าสี่โมงแล้ว
ตอนนี้นะคะคือลงลิงก์อยู่ใช้คอมด้วย ก็บริการนวด แต่นวดอะไร นวดผ้าห่ม
มานวดมานวด
นวดแมวก็ต้องลูกงานดูดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ดูฝั่งนู้นเลย
นอนเฝ้า
ทีขมุทีขมุขมิ
นี่ปลุกปะ
นี่ร้านนี้นะคะ
แช่น้ำร้อนไปดีกว่า
นี่ นี่ค่ะ ให้เจลลี่ชูชูนะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบ <laughs> ถือว่ารักมาก โอ้โห ถือว่า โอ้โห ถือว่า โอ้โห ถือว่าได้ซีน
ของของโปรดของโปรด
Morning วันที่สามค่ะทุกคน มันคือ Morning ตอนเย็นมาก เราสั่งของโปรดเราช่วงนี้ และก็อันนี้ที่อยากกินตั้งแต่วันแรกร้านเดิมนะคะ และก็น้องคนนี้ แล้วก็มีคนกินด้วย ไม่ได้เรียกว่าเมื่อคืน เรียกว่านอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่าแก้วตัดคลิปยันแบบ เรียกว่าพักแป๊บเดียวอะแล้วก็นิ้วแบบเคล็ดหนักมาก ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ พิมพ์แบบพิมพ์ไม่หยุดพิมพ์ โอ้โห จนแบบนิ้วล็อกแล้วยังตัดคลิปต่อ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรไม่มีแผนแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว เจ๊แดงสามย่านเป็นคอหมูย่างที่เขาน่าจะฮิตหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขาแบบขึ้นมาแล้วก็แบบเป็นแบบจัดชุดใหญ่ไม่มีขายแบบเล็กๆนะ แสงเหลืองรองพื้นเหลือง หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าแต่งหน้าลืมสงสัย อยู่ในแสงนี้เยอะไปหน่อย พอออกมาของจริง ตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวกันแล้ว เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมาส่งแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ที่ฮอกินนำไปก่อนแล้ว นี่ข้าวปูส้มตำหมูอร่อยไหม
อร่อย
เจ๊แดงสามย่านนะ
จะเห็นไหมเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ปูก้อน ไข่ข้นปูก้อน อืม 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 อื้อหือ ไม่ได้อะไรเลย
บ้านเนาะ
นี่ ปูปลาร้ายังไม่เท่าไหร่แต่คอหมูย่างอร่อย
โอ้โห
หม้อหุงข้าว
อุ้ยหมีตัวนี้น่ารักอ่ะโต๊ะ mermaid แก้วอยากได้
ขายนะครับห้องนี้
แต่ว่า นางบอกว่าเดี๋ยวไปเช็คราคาก่อนแล้วมาซื้อโคนอันนี้อร่อยมาก ขนมนะแต่เป็นอันเล็กๆอ่ะ อืมอร่อย
Morning ค่ะทุกคน อันนี้ Morning จริงๆแบบจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คือประมาณเก้าโมงกว่านะคะ แต่เราคิดว่าเราจะเตรียมตัวแล้วก็กลับกันแล้ว คือเมื่อวานเนี้ยใช่ไหม คือเราอะทำงานไม่ได้นอนเลย แล้วทีเนี้ยมีแบบช่วงเวลานอนแบบชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วน้องก็ตังคือร้อง ร้อง ฉันก็ว่านางร้องเรียกเราทำไมวะ ร้องอยู่นั่นแหละ ค้นพบว่านางคุยกับตัวเองในกระจกทุกคน นั่น เห็นไหม เห็นไหม เออ จังหวะมันได้นะ นางร้องอย่างนี้ แต่นางมองไปในกระจกแล้วนางก็เดินมาหลายรอบ พอนางเห็นนางก็ร้อง นางก็ร้องอยู่นั่นน่ะ แล้วคือที่บ้านน่ะไม่มีกระจกแบบ ยันพื้นอย่างนี้ คือมีก็เป็นห้องที่ไม่ได้เปิดให้แมวแบบเข้าอะไร <laughs> ตลกนะ แต่ตอนคนจะนอนแล้วร้องเนี่ยก็คือ โมโหนะ
อืม อย่าโมโหเลยค่ะแม่ เดี๋ยวจะกลับแหละ รออีก อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับอ้วน <laughs> รถเข็นไม่ได้ใช้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างกลับที่จัดที่จัดทางเรียบร้อย พร้อมกลับบ้านค่ะ ทางนี้นะคะ กลับยังไม่ถึงบ้าน มารอดู เอ็ม วี ลิซ่าเลยค่ะ โอ้โห ยังไง ยังไง โอ้โห นี่มันบ้าน นี่มันบ้านเรา โอ้โห จำที่แล้วนะคะ อันนี้คือยำกุ้ง ของการะเกด แล้วก็ผัดมาม่าที่ว่าอร่อย ก็เลยซื้อกลับมา